สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกันต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อีกเช่นเคยครับผมวันเสาร์วันหยุดนะครับก็ชวนทีมงานนะครับมาเที่ยวป่าอีกเช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้ก็
ซุ่มไม่ใจขาด
มาด้วยกันประมาณนี้ครับพี่น้องครับอ่า
ซุ่ม
เซียนใหญ่ผม
ตายใจขาดตาย
เซียนใหญ่ผมเมาครับเมาสาโทครับพี่น้องครับ
จ้าเอา
เออกินแค่คำเดียวตอนนี้แขวนเปแล้วนะครับยังไม่พางพะเนียดเลยนะ
ไปว่าไป
อ่าแขวนเปแล้วนะครับเออดูครับหิวข้าวเหลือเกินนะครับพี่น้องครับเอาวัดสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโอ้โหหูตอนนี้หูไม่ค่อยดีครับพี่น้องครับหูตึงนะครับอายุเยอะแล้ว
ยกเขายกเขา
ดูครับพี่น้องครับเออหาข้าวกินคนเดียวเลยไหนล่ะเมาอะไรล่ะพ่อชี้ให้ดูหน่อยนะไหนล่ะจกไม้ดูหน่อยอะไรนะ
อืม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  อืมสองว่างนะ
อะไรโอ้ครับพี่น้องครับ
อืมไม่เคยยอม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 มาเนี้ย
สาธุ ฮะ
ยอมมาเนี้ย
ยอมอันนี้
อืม
อ่าไอ้สี่สิบไม่ค่อยกลัว
ไม่กลัวแต่วันนี้
เออ
หัวเก้าสิบ
ท้องว่างๆอยู่
จีแดง
ครับผม
ดึกบวกพี่แม่มาด้วยนั่น
นะแล้วก็พ่อควรครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อควรก็เหมือนเหมือนกันนะครับตอนนี้
เออ
เออก็จะนั่งคุยกันในตรงนี้เนาะสองคนนี้นะครับแล้วก็จ้าแหลมครับครับสวัสดีครับผม
โอ้ ไอ้พวกไอ้พวกกระเทยกินอะไรไม่เป็นหรอกพวกนี้
อ่า ฮะพวกกระเทยกินอะไรไม่เป็นโอ้ยยอมเป็นกระเทยแล้วครับอืมเดี๋ยวนะดูครับโอ้โห
เอาสักปีก็
ง่ายเพราะเขาเขามาไม่พัด
เออ เออ
แต่ว่าเวียนดีๆนะ
อ่า
กาไร
คือ
แนมเงียน
อ่า
เข้าทาง
อืมเป็นที่
อ่าครับผมครับผมมาพี่น้องครับวันนี้ก็
เอาขึ้นง่ายวะ
พากันนะครับเอานกมาคนละสองตัวครับพี่น้องครับวันนี้เนาะ
บ่ไล่มันยังสุดอก
นกใหม่มานะครับ
เออมันเซ็งกันบ่ได้มานอนบ่หลับกินบ่ได้
อ่า เออครับ
มากเมื่อเช้า
อาหารเช้าก็ประมาณนี้แหละนะครับพ่อบัตรผมอิ่มแล้วนะครับกินสองคำ
เมื่อเช้าก็ไปเอานกขันพ่อเขาว่าพระท่านว่านกเนี่ยนกใส่ไว้ข้อนอนเนาะ
โอ้ใส่ข้อนอน
ยังอำเภอไหม
พักแรมเขาเขาเอิ้นพักแรม
<laughs> นกใส่คอนอนนะครับ
ใส่ข้อนอนยังเรียกว่าเป็นเสือแมงคนแมงแมง
เออ
ข้างแรม
เออ
ลูกก็ปวดกันบินวุ่นๆอยู่
เอาโอเคครับ
เอาเอาจะเฝ้าเขาเลยผมน้อยผม
อันนี้ก็ มาดูนะครับเรื่อยๆอากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับวันนี้นะครับไม่มีแดดครับพี่น้องครับ
ดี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 
คุม
ครึ้มครับครึ้มครึ้มครึ้มวันนี้
แต่เราขุมเนาะอยู่ในห้อง
เอา
ตอนเราคุมดีกว่า
เอาโอเคครับขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนแล้วกันนะครับโอ้ยคลิปไหนก็คลิปนั้นแหละครับผมนะพ่อบาทมานี่
อ๋อ กินบ้างเดี๋ยว
ถ้าไม่มีเหล้าไม่มีอะไรนี่ก็ไม่ใช่ละครับผม
มันตายก็ตายทิ้งไม่ใช่หรอกมันตายเขาเที่ยวไว้ที่ว่าแยกหรอก
เออเอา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  สวัสดีพี่น้องครับตอนบ่ายสองโมงครับพี่น้องครับก็ <laughs> ตอนนี้ก็โอ้โหสุดๆครับนกป่านะครับไม่ค่อยอยากจะขันเลยครับพี่น้องครับ แห้งแล้งมากครับ น้ำก็ บ่อหลายบ่อก็เหือดแห้ง นะครับ บริเวณนี้คือบริเวณที่ผมมาวันนั้นนะครับผม ได้ลูกนกอ่ะนะครับนะ ได้ลูกนกบริเวณนี้แหละนะครับ แต่วันนี้รู้สึกว่านกจะไม่ค่อยบินเท่าไหร่ครับตรงนี้ นะครับหรือแหล่งมันไปแหล่งอื่นก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นะ แต่ว่าตัวที่ได้ยินวันนั้นก็เสียงเพราะๆหลายตัวอยู่ครับวันนั้น บริเวณนี้แหละนะครับแต่ว่ายังไม่เจอครับตอนนี้ ยังเงียบยังนั่นอยู่นะครับ ผมก็เอามาสองตัวนะครับวันนี้เอาเจ้าน้ำพองกับเจ้ายี่สิบสองมาครับพี่น้องครับ นะ บริเวณนี้แหละนะครับก็แยกย้ายกันไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับพี่น้องครับ ติดต่อใครไม่ได้เลยนะครับ <laughs> อ่า นี่นะครับอยู่บริเวณนี้แหละแถวๆนี้แหละนะครับ อ่าไม่รู้ว่าอยู่แต่ละ คนนั้นอยู่จุดไหนบ้างนะครับ ย้ายอะไรยังไงหรือเปล่านะครับก็ไม่ไม่แน่ใจ นะครับมีแต้มหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลยนะครับผม จานแหลมแกก็ไม่เอาโทรศัพท์มาวันนี้นะครับ ติดต่อไม่ได้เลยนะครับ <laughs> หลังจากทานข้าวเสร็จก็แยกย้ายกันไปเนาะ อ่าผมก็อยู่แถวๆนี้แหละพี่น้องครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับตอนเย็นๆนะครับเผื่ออากาศมัน อันนั่นกว่านี้นะครับผมมันอาจจะแดดอาจจะไม่ร้อนนะครับ เพิ่งมามีแดดช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่งครับพี่น้องครับตั้งแต่ช่วงเช้านั้นก็คือแบบ เงียบกริบ นะครับผมเพราะว่าอากาศครึ้มนะครับทั้งครึ้มทั้งลมเหมือนฝนจะตกครับเมื่อเช้านี้ นะครับเพิ่งมามีช่วงบ่ายๆนะครับก็ พอได้ย้ายผมก็ย้ายสองสอง สองอ่าคอนแล้วครับพี่น้องครับอ่าย้ายสองคอนแล้วตอนนี้ นะครับ ตัวละสองนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว รอลุ้นนะครับกับทีมงานนะครับจะเป็นอย่างไรวันนี้สำหรับผมนี่บ้านผมเรียกว่าดำนาแก่นแล้วครับช่วงนี้นะ <laughs> นกต่อบาดเจ็บครับ เออไม่อยากเล่นเลยนะครับนกใหม่อย่างเงี้ยนะครับนะ ขนาดนกต่อยังทำไม่ได้เลยนะครับนกแบบนี้ก็ต้องอาศัยจริงๆครับอาศัยใส่จุดใส่ นั่นด้วยดวงช่วยด้วยอีกต่างหากนะครับ <laughs> เอาโอเคครับเดี๋ยวรอดูครับ ครับสวัสดีครับตอนห้าโมงนะครับผม ก็เอานกลงแล้วครับผมนกหมดเวลาแล้วครับสำหรับข้างล่างนะครับผม นกมันขึ้นภูหมดแล้วนะครับ ผมก็เอา เจ้ายี่สิบสองครับนี่ นะครับใส่ตัวนี้นะครับนก ลงมาไม่สู้ครับลงมา ลงกินดินแล้วก็ขึ้นเลยครับพี่น้องครับ นกไม่สู้นะครับนกป่าไม่สู้ครับขึ้นภูมาแล้วส่วน เจ้าน้ำพองผมก็ยัดไว้ต้นมะขามนะครับต้นเดิมนะครับแต่ว่าคนละฝั่งนะผมยัดไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ วันนั้นก็ยัดไว้ฝั่งฝั่งทางนี้นะครับฝั่งทางเราเนี่ย นะครับวันนี้ก็เลยยัดไว้อีกมุมหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าบังแดดนิดนึงนะครับเนาะ อ่าก็ โอ้นกไม่ค่อยมีครับนกไม่ มันไม่ค่อยลงมาไอ้นั่นครับมันไปที่อื่นครับมันไม่มีที่กินครับเดี๋ยวนี้น้ำครับประเด็นหลักคือน้ำ นะครับ เป็นทุ่งนาก็จริงอยู่แต่ว่าปัจจัยหลักของมันก็คือน้ำครับ น้ำไม่มีมันก็ไม่อยากมาแหละครับพี่น้องครับ ต้องรอครับนี่แหละถึงบอกว่านก บางทีมันหายไปไหนนะครับ นี่มันย้ายที่นะครับนกมันย้ายที่ไปหาน้ำนะครับนู่นแหละ รอให้น้ำมัน มีอีกรอบนึงนะครับ ตามสระตามอะไรเนี่ยนะครับมันก็จะ ขึ้นมาอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละพี่น้องครับแถวนี้ นะหรืออาจจะอยู่เหมือนเดิมแหละแต่มันไม่ค่อยขันครับนก มันก็จะ มาเฉยๆไม่อยากสู้ไม่อยากรบครับพี่น้องครับนกป่า ร้อนจริงๆนะครับ เอา โอเคครับก็ เอานกลงนะครับ สวยอยู่นะครับต้นนี้ ป่านะขาดการ นั่นนะครับ รบนะครับไม่ยอมสู้ เนาะ ครับก็คงจะเอาลงแล้วครับพี่น้องครับเนาะ นี่ครับเจ้า ยี่สิบสองนะครับ อ่ะไม่มีอะไรในกอไผ่ครับพี่น้องครับ <laughs> เอาโอเคครับขออนุญาตนะครับนกลงก่อนเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะครับเจ้าน้ำพองนะครับเดี๋ยวไปรอดูทีมงานว่ามีใครมาหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ได้โทรหาใครเลยครับวันนี้นะครับ นะ ครับก็นะครับค่อยๆทยอยนะครับเอานกลงมาแล้วครับพี่น้องครับอาจารย์แหลมก็
ยันเหลียวจกมัน
อ่าลงก่อนเพื่อนเลยครับพี่น้องครับเนาะเห็นว่ามีแต้มเหรออาจารย์
ครับจับตัวนึง
หนึ่งแต้ม
เห็น
ตัวไหนจัดไว้นี้
เสียงน้อย
เจ้าเสียงเล็กอีกแล้ว
ครับเสียงเล็ก
นะครับนกต่อนี่แหละครับพี่น้องครับช่วงนี้ต้อง ใช้นกต่ออย่างเดียวนะครับกินยากครับไหนล่ะอาจารย์แหลมมาชมหน่อย เสียงอะไรล่ะที่ได้ทีนี้
แต่ว่าเสียงได้นอนหลับ
ฮะ
<laughs>
นอนหลับอีกแล้วโอ้ย
ที่แรกเสียงมันดิ่งใส่กันผมเลยเผลอหลับที่ไหนบุ
อ่า
แต่ว่า โอ้โหแต่ว่ามันมีวนอยู่หันเป็นนกเสียงกลางหาหน่อยแหละกับนกเสียงกลางไงแหละมาวนอ้ยู่หัน
โอ
แต่ว่าผมคิดว่าจะเป็นเสียงกลางไงพุ่นละเพราะว่าบอกเสียงกลางไงมันเฮ็ดนี่หมูนี่บ่ได้ยินเสียงขันเลยไหม พร้อมนี่ไหม
อืม
บ่ได้ยินเสียงเลย
ครับ
พอเที่ยผมนำผมไปย่างมิงใส่นกตัวนี้ละ บอกเสียงกลางไงนี่แหละ มันเหียกอยู่ผมเลยย่างใส่เลย
อืม ครับ
ข้อแรกเลยนี่
ฮะ
ถึงข้อแรกเลย
คอนแรก
ครับ
ก็คือตั้งแต่เช้าแล้ว
แม่เที่ยงประมาณแต่เที่ยงนั่นแหละ
อืม อืม
ข้อแรก
ครับครับ ตัวใหญ่นะนกตัวนี้นะ
บ่ปันใหญ่ปานใดวะอาจารย์นกหอมนี่บ่ปานใด
อืม ให้น้ำกินหรือยังเนี่ยให้เออเดี๋ยวค่อยไปให้ที่บ้านก็ได้นะ
ยังยังยัง ว่าว่ามันบ่ไกล
มันขันกี่กุกละอาจารย์
จากแล้วบ่ได้ยินเสียงมันขันยนแต่ว่าแต่ว่าบักอันนั้นเฮียกโกโก้เป็นนกกุกเดียวนะเสียงกลางไง
อืม ครับจะดูแล้วก็ น่าจะเป็นนกหนึ่งกุกนั่นแหละ นะครับเบื้องต้นนะครับ
แต่ว่าบอกสองกุกบอกสองกุกอยู่ความนี่โอ้
มัน เออนะครับน่าจะเป็นนก
เสียงเล็กบ่
หนึ่งกุกเอาหัวโดนอะไรอีกนี่โดนพะเนียด
เนี่ยของของคือเก่า
ครับ พะเนียดนะครับ ขนหลุดอีกแล้วนะครับ ออกมาดูดีๆหน่อยอาจารย์
ช่วงนี้
ดูยากเหลือเกิน
ช่วงนี้นกพ่อกองนี่นี่พะเนียดพ่อกองเริ่มเริ่มกินหัวแบบอาจารย์ว่าแล้ว
<laughs>
เริ่มกินหนังหัวนกเราเลย
เออ
นกมันเหยียบสำหรับมันเหยียบไล่ควันควันเงาสิ
อืม ครับอาจารย์ใหญ่ผมไปไหนเนาะไปเมาอยู่ที่ไหนเนาะ
จักทางไหนบ่
ไม่รู้ว่าไปหลับอยู่ที่ไหนยังไม่เห็นมาเลยครับพี่น้องครับ เรารอดูอย่างเดียว โอ้ตัวนี้สวยตัวนี้สวย นะครับดูเบื้องต้นแล้วล่ะนะครับ
ตัวก็ ตัวเบิ่งตำรานี่ก็ว่า สลับ ไล่เม็ดข้อหน่อยบ่ คืออาจารย์ว่าอยู่เด้อคืออาจารย์บอกอยู่เด้อ
โอ้ เดี๋ยวครับขนติดตา โอ้เจ็บอยู่นะเนี่ยอาจารย์
ครับเจ็บ
นก ตาเจ็บนะในฝั่งนี้ เนาะ
ครับเจ็บถือพเนียดนะ
น่าจะโดนพะเนียดแล้วก็นี่ครับ
ครับแม่น
หัวถึกเลยครับพี่น้องครับ
ถือดัง
เออ <laughs> โดนอ่าโอเคโดนจับขาดู
ถือดัง เดี๋ยวผม
เอาน้ำให้กินด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวเอาน้ำให้กินเลยนะครับนก เอาปีก
ปีคนล้น
ปีกร่วงเหรออาจารย์
แม่นมันถือกันพเนียด
อ๋อ ครับครับมันมันจะไม่ไหวนะครับนี่มันมันอาการมันล่อแร่แล้วนะครับนี่นก
รอแล้ว
เออได้ได้เอาน้ำให้กินไหมนี่
ยังยังครับ
ยังไม่ได้กินสักครั้งเลย
บ่
โอ้ตีตั้งแต่เที่ยงเลยนะ
แม่น
โอ้ย เดี๋ยวมันก็ไม่รอดนะครับนี่อย่างนี้นะ อ่าเห็นไหมครับดูแบบเหนื่อยนกอ่ะไม่ดิ้นนะครับนก
นี่
ต้องเอาน้ำให้กินนะครับ อืม อืม
แต่ว่า
ครับหางสั้นอยู่ครับนก
หางสั่น
อ่า โอ้โหดูครับนกมันเหนื่อยนะนี่ เออ ตาฝั่งนี้เจ็บด้วยนะครับดูแข้งหน่อยทีนี้ โอ้แข้งครับแข้งคึกคึกคึกครับนก
แต่คนยังเงิน
ฝั่งนี้แตกสองฝั่งนี้แตกสาม นะครับนะ สามสี่อีกแล้วนะครับ ขนแน่นดีอยู่นะครับนกตัวนี้มีเส้นสอนิดๆนะครับ
ครับ
เนาะจะแรมนี่เห็นไหม โอเคครับสวยปากสั้น งานนกหนึ่งกุกเหรออาจารย์ ครับ
เราไม่รู้ว่าเสียงไหนครับ
อืมเพราะว่าอีกอีกอีกตัวหนึ่งคือมันเรียกอย่างเดียวไม่รู้ว่ากี่กุก
แมนครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเข้าที่นี้
แมนมันมีนกสองตัวมีเสียงกลาง
อ่า
กลางมหาใหญ่กับเสียง
ทำไม เอาน้ำตาไหลนะครับนี่เจ็บ เจ็บเจ็บนะครับพี่น้อง
ก็ที่ ถ้ามันถึงแต่ถึงแล้ว ที่แต่เสียงหน่อยคู่เหย้าเนาะ
อ่าครับผมมามานะครับหนึ่งแต้มโอ้ สุดๆครับสุดๆวันนี้ เดี๋ยวรอดูรอดูเอาเดี๋ยวจะเอาน้ำไม่กินเลยนะครับเดี๋ยวรอทีมงานอีกสองนะครับ ครับมาแล้วครับหนึ่งท่านนะครับ ลองโอ้ยโอ้ยมาแต่ไกลแสดงว่า ยัง ไม่น่าจะได้ดูขนหางนะครับ ครับยังไม่ได้ดู
เครื่องเครื่อง
วนเอานกอ่างแล้วพ่อ
แม่น
อืม
เสียงกลางห้องห้องหรอก
ครับก็เลย
อ๋อคนนี้แต้มมีต้นไหม
ยังไม่มีแต้มอาจารย์แหลมหนึ่งแต้ม
เออ
อ่า
คู่เลยบัด
ผม สองแต้มเหมือนเดิมแหละที่เอามานั่นแหละนะครับ
โอ้ <laughs> คือกันข้างล่าง
เออ
เอ้า พอวัดเหรอ
พอบัตรยังไม่เห็นเลยครับตอนนี้
เอ้า
น่าจะหลงทางนะครับเราก็ปล่อยเลยเนาะไม่ไม่
เพราะว่าฟังเสียงบ่ทันมีขามทงนะเพราะเดี๋ยวรัดเดี๋ยวคอยเดี๋ยวหัน
เออ ครับ ก็ให้เวลาอีกประมาณสามวินาที <laughs> ถ้าไม่มาก็กลับนะครับ
ส่วนตัวที
อ่า ไม่รู้ว่าอยู่ไหนตอนนี้
เป็นไรทางนี่
เงียบกริบ
โอ้ยนก
<laughs> นกไม่มี
ทางนี้มันสิเงียบประมาณจะสามโมงกว่าๆสิสี่โมงเงียบคือกัน
ครับ
แต่ว่าตอนแรกมันลงมาอีกตัวหนึ่งที่จะไล่มาอย่างดีแต่ว่าหังบ่หวม
อืม ครับครับครับ
บ่รวมเลย
โอเคอ่ะโอเคเดี๋ยวรอ
ใส่นกกัน
อาจารย์ใหญ่อยู่เผื่อนกเข้าแกอยู่ครับพี่น้องครับไม่ใช่อะไรหรอกนะ
เอานกมาไล่ อ้าวพอเนี่ยได้ยังไง
อ่า ครับให้เวลา หนึ่งถึงสิบครับนับหนึ่งถึงสิบถ้าไม่มาก็คือไปครับพี่น้องครับหาไม่เจอนะครับ อ่า นี่แหละ โอ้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 มาแล้วครับไม่ได้นับนะครับ โอ้ เกือบได้นับนะครับถ้านับสิบก็คือถอยรถยาวๆเลยนะครับ
โอ้ยกูก็หัวตะพ่อจะเห็นเลยอีพ่ออีแม่กู
เป็นไงพ่อ
บินเขากลัวมันจะเสียบินโอกอกเหยียบเต้นไปมากจิตตัวหรือบ่โดดจักเสีย ขึ้นจนตาเข่ง
อ่า
เขาไปสังเกตบ้างสิ
เขาไปบ่ได้กับบินหนีบังเอิญมากกับบินไปมา
อ่า อ่า
โอ้นก
มันบอกไหมว่าควันไม่น่าเหยียบมันบอกไหม
มันมาเป็นระยับมันก็ว่า
ฮะ
ตัวว่ามันเป็นระยับมัน
<laughs>
จะเปลี่ยนไหมมัน ลึกเนี่ยซื้อมาแล้ว
นี่มันต้องอันนี้ใช่ไหมพ่อ
เออ
เออ
โอ้ยอมยอมยอม
เอาดิเอาดิหมดผม
เฮ้ยมันทางนี้ลงเลยไหม
ใส่หมดก่อนด้วยนี่ เอาเอาโชว์หน่อยโอ้ นี่ นี่แหละมันแบบนี้แหละเนาะ
เอาเบิดเลยเนี่ย
เป็นไงพ่อสรุปแล้วนกเข้ากี่ตัววันนี้
พักก่อนพักก่อนพักก่อน โอ้เยอะ
เยอะ
นกมีเลยแต่ว่าเขาอยู่แต่ว่ามันยัง
อ่า <laughs>
เด่นอยู่
โอ้
เป็นอะไรอยู่ในทางบ้านไหน
อืม
โอ้ยอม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 
ครับอย่ายอมสิพรุ่งนี้ยังไม่ยังมีอีกอยู่ อือเป็นไง เอออันนี้ของจริงไม่พลาดอันนี้ เนาะอันนี้เหยียบแน่นอน <laughs> จะแล้วอันนี้เหยียบแน่นอนเหยียบคอนหักเลยอันนี้ <laughs>
เอ้
ครับเอาโอเคครับ
ก็ถึงท้อง
วันนี้หมานคนเดียวนะพ่อบัตรเป็นไงคนคนที่หมานเป็นไงนะพ่อบัตรว่าไงนะเมื่อกี้นี่
ก็ดี
ฮะ
หมานก็ดี
แบบว่าอะไรนะไม่อายหรืออะไรนะ
ไม่อายไม่อาย
ฮะ
นกขาหัก
นกขาหัก เออ เอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับรอนี่แหละรออาจารย์ใหญ่คนเดียวนี่แหละครับผมไม่รู้ว่าจะรอยังไงนะครับ
โอ้ย งำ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  โอ้ยรู้กระรุ่นนั่นละ
เออเกือบแล้วเมื่อกี้ท่าน
กระรุ่นนั่นละ
ถ้านับถึงสิบคือจบเลยนะเมื่อกี้นี่ถอยรถกลับก่อน
ก็ยังว่ารุ่นนี่ละคำว่ารุ่นนี้โอ้ยก็สิได้อยู่เลยนี่แม่
อ่า
ตาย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 
ครับครับครับเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ไล่ๆต่อเรื่อยๆเลยครับช่วงนี้มันต่อยากครับพี่น้องครับ
ประมาณได้กับประมาณรถ
บ่อยากไม่เพราะนี้ละซ้อมเนาะ
อ่า แต่ก็ต้องมาเหมือนเดิมครับเพราะว่าใจรัก
เดี๋ยว
นะครับใจรัก
เดี๋ยวมาไม่แปดมือกับบ่ได้ยันสั้น
<laughs> ขอให้ขอให้ได้มาด้วยพ่อ
เอามา
ครับผมเอาละพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้เช่นเคยนะครับผมฝาก
เกี่ยวกับ
กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องแค่สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืม
ไม่เกี่ยวกับมนุษย์มา ใครได้ก็ใครได้ก็ดีใครได้ก็หมาน
อ่ากดติดตามกดกระดิ่งสำหรับผมกับเซียนใหญ่นะครับจะแหลมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ลงมือลงมือแล้วลงมือแล้ว
พ่อบัตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
ก็โอ้นะแล้วก็พ่อควรเนาะเจอกันใหม่เนาะพ่อเนาะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ